วันนี้เปเลสบานแล้วนะคะ1ดอก ใบที่กำลังแตกออกมาก็เหมือนจะติดเพี้ยจ้ะ เป็นเส้นดำๆนะคะ ตอนนี้เหมือนจะมีดอกออกมาอีก1ดอกนะคะ นี่ตรงนี้พยายามจะ โผล่พ้นออกมานะคะ ก้านใบยังคงเป็นสีดำๆ นี่ไหลของเขา ก็ยังเป็นสีดำๆอยู่นะจ๊ะ อาการยังไม่ค่อยดีเลยค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องคุณแคท Life นะคะ เย็นนี้ฝนตกหนักมากค่ะ เพิ่งหยุด ฝนเพิ่งซาเมื่อสักครู่ก็เลยจะมาตรวจเช็คสภาพต้นไม้ ฝนมันตกหนักมาก สังเกตเห็น ต้นสตรอเบอรี่นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ยน้ำท่วมต้นสตรอเบอรี่ มาเคลียร์ต้นไม้หน่อยค่ะ ฝนตกหนักจัด อากาศร้อนมา5 วัน วันนี้ฝนตกหนัก น้ำท่วมสตรอเบอรี่ค่ะ เจอเพี้ยไฟมา5 วันนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนไง วันนี้มาเจอฝนซะงั้น โอ้ย ดูแลลำบากจริงๆนะคะ ถ้าไม่มีโรงเรือนนี่ ดูแลลำบากค่ะ นี่ดอกสตรอเบอรี่เปเลสติดผลแล้ว วันนี้เจอฝนอาจจะไม่รอดนะคะทุกคนต้องทำใจ เดี๋ยวขอเทน้ำออกก่อน เดี๋ยวเน่า เทไงเนี่ย โอ้ยลำบาก <laughs> ลำบากจริงๆ จะเทยังไงมามือเดียว เดี๋ยวนะคะ จะพยายามเท เทผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เพราะมันจะเทกระจาดออกหมด มันซึมลำบากนะคะ มันตกหนักจนมันซึมไม่ได้แล้ว ดูสตรอเบอรี่เปเลสนะคะ พยายามจะติดดอกจำนวน3ดอกเนี่ย เจอฝนหนัก นี่ดอกแรกนะคะ เหมือนจะติดผลไปแล้ว เจอฝนวันนี้ไม่รู้ว่าผลเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็นี่ดอกที่2ค่ะ ยังไม่บานเลย ฝนก็มาตกใส่ นี่ดอกที่3ค่ะ ก็เจอฝนซะงั้น ตอนนี้ไหลแคทติดเพี้ยหนักนะคะเนี่ย ดำปิดปีเลยเนี่ยเพี้ย ช่อนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ โดนเพี้ยหนักนะคะ นี่ก็โดนเพี้ยไฟ เพี้ยไฟเล่นงาน ไหลนี้นะคะ ก็ภาวนาให้เขารอด นี่สภาพต้นสตรอเบอรี่ที่เจอฝนตกหนัก <laughs> ล่อแร่นะคะล่อแร่ น้ำท่วม น้ำท่วม อันนี้พันธุ์เดียวกัน จะทยอยย้าย โอ้ย โดนเพี้ยแล้วก็มาเจอฝน สุดๆเลยฤดูนี้